ไปดูการประชุมสภาค่ะวันนี้มีวาระสำคัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ต้องจับตาการอภิปรายของฝ่ายค้านที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าใช้หัวข้อช่วยรัฐบาลหางบประมาณคุณดาวีชัยคีรีมีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณภัทรดนัยคุณกุณธิดาคะการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณปี หกเก้า นั้นน่าจะเข้าช่วงเย็นวันนี้นะคะเพราะว่าช่วงเช้าได้พิจารณาร่างพรบและพระราชกำหนดค่ะแต่ดูเหมือนกลิ่นอายของการอภิปรายงบประมาณปี หกเก้า คล้ายๆกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือซักฟอกเล็กๆค่ะ ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภาสมัยวิสามัญประธานสภาให้นายก้องเกียรติเกศสมบัติสสนครศรีธรรมราชพรรคกล้าธรรมปฏิญาณตนจากนั้นแจ้งยอดสสจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนองค์ประชุมกึ่งหนึ่งไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบแปด คนค่ะวาระแรกที่ประชุมสภาพิจารณาพระราชกำหนดที่มีเนื้อหาในทำนองเดียวกันสองฉบับเกี่ยวกับมาตรการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่คณะรัฐมนตรีเสนอนะคะส่วนการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงิน สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาทคาดว่าจะเริ่มพิจารณาได้ช่วงเย็นซึ่งนายกรัฐมนตรีจะมาร่วมด้วยตัวเองค่ะเป็นที่สังเกตนะคะว่าวันนี้สภานั้นเข้มเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเพราะมีการติดกล้องวงจรปิดในห้องประชุมด้วยนะคะแล้วก็รอบๆอาคารเพิ่มเติมค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ค่ะสื่อมวลชนได้มีโอกาสพบและสัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มาเซ็นชื่อร่วมประชุมโดยบอกว่าได้กำชับสสพรรคให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนที่พลเอกประวิตรจะเดินทางกลับออกจากสภานะคะ ขณะที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุลค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาชนกล่าวว่าเตรียมที่จะช่วยรัฐบาลหางบผ่านการอภิปรายปรับลดเลื่อนในส่วนที่ไม่จำเป็นและย้ำว่ารัฐบาลนั้นจัดงบไม่สอดคล้องไม่ตอบโจทย์ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันพร้อมเป็นห่วงการโยกงบดิจิทัลวอลเล็ตหวั่นว่าจะซ้ำรอยงบกลางปี หกเจ็ด ที่ไม่เกิดประโยชน์เพราะยังใช้เบี้ยหัวแตกค่ะ
จริงๆเดี๋ยวรอฟังดูก็จะรู้ว่าไม่ได้ไม่ได้มาจากการใจดีค่ะที่เราต้องมาช่วยรัฐบาลหาเงินทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะความผิดพลาดสองปีติดของการจัดงบประมาณของรัฐบาลที่ผ่านมาโดยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนี่แหละค่ะที่ใช้เงินมือเติบสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ตั้งงบขาดดุลมาต่อเนื่องนะคะจนวันนี้เนี่ยเราไม่มีทางออกนะคะนอกจากว่าต้องจัดสรรงบหกเก้าใหม่ให้ให้ดีกว่าเดิมให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะขอให้รัฐบาลบอกมาว่าอยากให้เราตัดกี่บาทต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็อาจจะใช้เงินไปทำอะไรแน่นอนว่าฝ่ายค้านมีหน้าที่ตัดแล้วเราก็อยากตัดอยู่แล้วนะคะ
ด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนายอมรับนะคะว่างบปี หกเก้า ในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมนั้นยังขาดหลายโครงการที่เสนอไปเจ็ดโครงการดูแลผู้สูงอายุและคนพิการกว่า สี่พัน ล้านบาทพร้อมยังสนับสนุนแนวคิดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ให้ดึงงบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีการประชุมวิปวุฒิสภานะคะพิจารณาวาระการตั้งกรรมการติดตามร่างพรบงบประมาณ หกสิบเก้า คู่ขนานไปกับสภาผู้แทนราษฎรส่วนเรื่องที่มีความพยายามคัดค้านไม่ให้สวนั้นเดินหน้าพิจารณาบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเนื่องจากขณะนี้มีคดีหัวเลือกสวนั้นนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรเลขานุการวุฒิสภานะคะกล่าวว่าเมื่ออ่านรัฐธรรมนูญแล้วพบว่าวุฒิสภายังมีอำนาจเต็มในการเดินหน้าพิจารณาและพร้อมฟังเสียงคัดค้านขณะที่ยืนยันค่ะว่าไม่ได้ลักไก่เตรียมตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นกกตและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่เป็นการทำงานที่ถูกต้องตามระเบียบทั้งนี้เมื่อมีการบรรจุระเบียบวาระไปแล้วต้องไปดูข้อกฎหมายว่าสามารถเลื่อนหรือถอดวาระออกได้หรือไม่ค่ะวันนี้ยังมีความเคลื่อนไหวค่ะทนายอั๋นนำอดีตผู้สมัครสวนะคะทั่วประเทศยื่นหนังสือผ่านไปยังประธานรัฐสภาผ่านนางสาวนันทนานันทวโรภาสสวค่ะเพื่อที่จะขอให้สวทั้งหมดนั้นชะลอลงมติตั้งผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระไปก่อนจนกว่ากระบวนการตรวจสอบคดีหัวเลือกสวจะกระจ่างนะคะขณะที่นางสาวนันทนาก็ได้มีการแถลงยุติการล่ารายชื่อสวเพื่อให้ชะลอเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระค่ะแต่เรียกร้องให้สวนั้นคำนึงถึงจริยธรรมพร้อมเตรียมแผนสองจะเสนอญัตติด้วยวาจาในที่ประชุมพรุ่งนี้อีกรอบขณะที่ล่าสุดค่ะวิปวุฒิสภาบอกว่ายอมจะบรรจุญัตติชะลอโหวตองค์กรอิสระ
เป้าหมายได้เรียนค่ะขออภัยค่ะ จากความพยายามที่จะยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ สวหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการให้ความเห็นชอบ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ที่จะเกิดขึ้นในการประชุมวุฒิสภาในวันศุกร์ที่สามสิบ
ในระเบียบวาระวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะในวันพรุ่งนี้ต้องจับตาการประชุมถึงสองการประชุมด้วยกันการประชุมวุฒิสภาค่ะที่จะมีเรื่องร้อนๆรวมถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณปีหกเก้ากันต่อเนื่องเป็นวันที่สองค่ะคุณภัทรดนัยคุณกุณิดาคะ
พฤษภาคมนี้ ปรากฏว่า